ถามคนถามอนถามกอนถามคน,คน,คนสบายดีนะอันถามเนี่ยบ่นนั่นอันนี้เม่นบ้านธาตุบ่บ้านธาตนะุเนาะบ่นพระธาตุนางลาวยิ่มใสโอ้ไปทางนี้เนาะพระธาตุนางลาวเนาะยังยังจักลักนี่เปล่า กว่าสามร้ยเมตรเนาะอ๋ออันนั้นท่านผู้ชมเอ่อขาฮอดเอ่อเป้าหมายเท่า้วเนาะทางใดไปละทางนี้ฮอดบ้านธาตุเนาะซึ่งว่าเป็นเป็นจุดที่เอ่อบอนตั้งธาตุนางลาวเนาะคือว่า ป้าหม่ป้าหมายแรกของทีมงานพวกเขาก็ถือว่าได้มาฮอดเป็นที่ยอม้อยเนาะเดี๋ยวเขาจะไปกราบพระธาตุนางลาเล,ล,งาล่าเนาะแต่ละละเบื้องมู่บ้านบ้านธาตุนี้จะเล็กจังหน่อยเนาะจกได้กลับไปยังจุดสุ่มเมืองวังเพื่อไปพักผ่อนอยู่พุ่นเนาะเดี๋ยวเขาจะไปพระธาตุนางลาเล่ากันอ <S <S ขอบใจได้พอด่อเต้ สบายดีโอ oh, okay. oh, mm ้บุญฮอดยอดเกี้ยวพระธาตุนางลาวคือว่าได้มาฮอดละท่านผู้ชมเอ้ยมีแต่เฮามีมีหยังได้แม่เข้าไปบูชาเพิ่นเอามาบ่ดอกไม้อ๋อมักดิงดอกไม้เออขออนุญาตถามอีแม่แน่อันน่ะผู้ที่ซื้อนางอินยังยังขายดอกไม้อยู่บ่นางอินนางอินคอ เมือเงินถั่วแล้วเนาะแต่งงานแล้วเนาะอโอ,อะ้ผู้ดีผู้ไทยดำเอเวนเจอร์เพื่อนฝากมาถามว่าไปแล้วให้ถามข่าวข่าว,าวนางอินเน่เพราะว่าเพื่อนเคยมาถ่ายคลิปแล้วแหละโอ้บ้านผักลาบอืมแต่งงานแล้วเนาะนางอินเนาะนางอินแต่งงานแล้วอัน,นอันนี้ขายจังไหนนี่ดอกไม้ดอกไรเขานี่ยห้านน้าเมัดสองพันอ๋อเอาเอาเอาสองคู่อันนี้สอง เป็น14,000เราไปบัดฮะนางอินเผลตะกรอนเพิ่งขายลงม้อยู่นี่เนาะคนแต่งงานแล้วอ่าครับคนมาได้มาขายแล้ววันนี้เนาะเมอแต่งงานแล้วนางอินเนอรไอ้พุทไทดำอ๋อ Hoa sống khu nao lắm sắp chip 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 นี่เนาะเขาจะเอาดอกไม้เอา,อามะเบ่งเนาะไปกราบพรธาตุนังลาวเนาะนกะ็ชื่อว่าชุดใหม่แรกของทีมงานบาลเตคัมกันามาฮอดแล้วเนาะจนจนค่ำเลยเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าบาลเตคัมมันามาจากเมืองไซบวทองน,นะฮะทอน,น,นแปดสิบหกพันเอนะอ เขาจะเอาดอกไม้นำไปเท่าคือว่าพระาธาตนางเล่าหรือว่าบ้านทาตุนี่ก็อยู่เมืองวิละบุรีแขวงสวรรณเขตเนาะเขาก็เดินทางมาได้สองเส้นทางเนาะแต่เออเบาเตียงคำมาทางอ่อเมืองมหาไซ เมืองมหาไซแล้วก็มาฮอดเอ่อเมืองไซโบทองเนะาะบู่ไก่เนาะจ้างเมืองไซโบทองมากกว่สี่สิบกว่าลักเนาะแปดสิบหกพันอ่าและอีกเอ่อเส้นทางหนึ่งอีกเส้นทางหนึ่งกับมาทางสวรรด์ในเขตเนาะมาทางอ่าเส้นทางลิงเท้าสองฮอดคือกันเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวฮอตจะไปกราบพระธาตุนางเล่าน้ำกันแล้วว่าจะทำกัญญาไปลเลาะเบื้องอ่าบ้านธาตุจากเล็กจักน้อยแล้วก็จะออกไปอ่า ชุดสุ่มเมืองวางเนาะน่าจะพักอยู่วิละนี่แหลนะเนาะพักอยู่เมืองวิละนี่แหละจะพักอยู่ไหนนะจ๊ะติดตามไปน้วกันอ่าหอดแล้วนะทนผู้มถมทาตุนางลาวเนะ จะมีทางทางนั้นจะเป็นอพ,อพระพุทธหุปเนาะเดี๋ยวเขาจะมากราบพระธาตุน้ำกันนี่เนาะพระธาตุนางลาวนะครับุท่เดี๋ยวเขาจะเอาอ่มัเบ่งกับดอกไม้เนาะไปกราบพระธาตุเนาะ น,นี่คือโตอพระาธาตุนางลาวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเขาจะไประกราาเพื่อนซึ่งพระาธาตุนางลาวนี่ก็มีประวัติที่เก่าแก่ยาวนานนะแต่ว่าเอาก็ยยงบ่บบัตรคำกระังบ่ท่านได้หูอ่าแบบลึกซึ่งแต่บตัตรคำจะให้ทั้งผู้ท่าผู้แก้เพื่อนเล่าเปินฟังหลังจากที่ไปกร้าพระาธาตุแล้วเนาะเดี๋ยวเขาจะไปกราาพระาธาตุน้ำกัน ก็เป็นบุญของทีมงานพวกเราเนาะที่ดันโดนมาตามจุดประสงค์จนฮอดนั่นแหละทา่านผู้ชมจนฮอดนั่นแหรอคือเข่าท่องไวที่จะมาอยู่บรรทัดเป็นอาเนโฮมาเป็นทเท่าแก่เนโฮมอยู่บรรทัดอายุปเป็น15ปีแล้วเด็กนี่นะในเมนว่าต้นโตในเขตนี้นี่เมนว่าในบรรทัดดังเราน,าน,านี้อยู่ในเขตนี้ฮนะ อยู่ในยุคนั้นน่นะพอได้คาดแค้นผู้ที่ปกครองเมืองวังนี้ดะกีมันเป็นเมืองวังเพราะอยู่ในบรรทัดนางเลาวนี่ยนะคาดคลแค้นเลยก็แม่นว่าทาั้งเท่าแก่นเนี่ยโฮมก็ได้ศึกษาแล้วก็ปรึกษาหาลือเป็นว่าเรื่องภาษาคนไทยเฮะปรึกษาหาลือกันแล้วก็ขึ้นไปขอผู้ปกครองนําเจ้าอนุอยู่เวียงจันทร์พออยู่เจ้าอนุอยู่เวียงจันทร์พิ่นก็บ่มีเสียบไว้มีลูกมีหลาน สิให้มาปกครองมีแต่ว่านางสนมผู้ที่หกเพิ่นทันตั้งขั้นเพลงไปสามเดือนเราจให้นายลูกในขั้นหั้นมาขั้นเติบการอนาบานสิให้มาปกครองเมืองวังนี้อ่าในเวลาเพลินกับประกอบในมรดกเนินไปนคือฉันแนละ้เพิ่นกับตกลงที่ดีเอกภาพให้นางสมนมผู้โฉกนางคำเผานี้นางคำเผาสื่อเพิ่นแห่น่ะอ่า มีแย่งเงินแย่งขําแล้วก็วัตถุสิ่งของสิ่งสําคัญจํานวนหดึ่งจะมาเนื้งลงมากระช่างเนื้งตัวรช่างงานเกี่ยวงาโกอดกระช่างงาน,นงานเนียนเกี่ยวโกอดโดลงมากปกครองเมืองวังนี้ในมือลงมาแล้วแต่ก็บรรดาให้เห็นเพื่นกลางชอกหาอาทีตตั้งประเภทยุดใจกลารังคงเมืองวังนี้มันอยู่ในเขตบ้านทานลางเล่านี้ เนีโมเป็นคือชาแล้วเ่ยกยุดดนน่านมากบางอาครอบครองอยู่นี้เ่ยก็สร้างเลยก็สู่วว่าแก่อายุไปก็เอว่าชินกระชุนหรือว่าตายกับนางเล่าก็จะได้ว่านางคำพาวจะได้ว่าบรรจุอย่าเขี้ยวรือว่าเครื่องแองแงเงินแงคําจํานวนได้อาทีตประกอบมาเต่เงินจันทนั้นมาแต่นครลงวงินจันร์นั้นแต่ก็ท่านมีโก้มก็จงได้เอื้นว่า ธาตุพาังเล่านผน้ไทยเขตนี้มันเป็นคือชันนะอันนี้เป็นว่าบานทัดดังเล่านี้เป็นว่าเป็นยังจะเอริญว่าบรรทัดเพราะว่าบรรทัดตัวนี้มันเกิดอยู่นี้หลายชิ้นหลายปีหลายร้อยปีแล้วมันจังแล้วอ่ะจังว่าบานทาดนังเล่ามาถึงปัจจุบันนี้ฮันเพราะว่าเขตที่นี้ฮั้นที่กับนวดนี้ที่นี้มันบม่มีแล้ว เพราะว่าทิน้นผู้ไทยทั้งมดผู้คนอยู่ในเขตเมืองวัง,ง,วงอันนี้เมืองวังอกงคทำนี่อ่ามันว่าทินทาท้นผู้ไทยเขตผู้ไทยอ่าที่โค้งปะพินี่เลยนีมันว่าถุงตะลารูเดือนสามทิ้งอ่าในจักราบูซาแลยก็ได้กระทั่บุญตลอดปีตลอดตลอดกระทั่บุญมาคููปีมาเลยถึงปัจจุบันนี้โต,ตมาเลยบนในมือเดือนชาวเพ่งกันไปยั้งเจ้าบนนั้นเพราะว่าสางกันด้ลงรับในมือเดือนสามเพ่ง เออ,องลงรับมันมีมุสตาชามเพ่งเลยก็จะได้ว่าเหตทำพิธีก็รอดมาก,ากามเหตนฉาบเพ่งเหล้าเข้ามันเป็นคือซันดอกอันประธานญาติเหล้าเนี่ฮะผู้คนก็สนใจว่ามันจะได้เหตุผลจังไรจังว่าอ่าทานญา,นาติเหล้าลายลองนี้พอ้ไทยในลิวูนี้มันเพอว่ะใคาเจ้านั้นกต่เขาใครเจ้าก็ลงจากจากออกจากผีฝุกนเหนหนูเนี่ยออกจากบ้า,บานเฮาผีเหตุเฮาผี คุณบางว่างฟิหรือปอยู่ลลีนูฟ้างนัานก็เดี๋ยอ่าไม่รู้ว่าคนเค็นี้ทั้งหมดตั้งอ่งายาหนังล่าวนะั้นกระตกลงเอีกกับภาพตกต็ได้ก่อสร้างนี่ขึ้นเฮ็ดให้มันพอมันมีน้ำให้อัญญาคู่ยาชาอยินวัดนี้ ไหนขึ้นมาพร้อมกันเลยคนเดียวคนสร้างทาดังเล่านี่คนกับสร้างทางน้ำสร้างนี่พร้อมสิบสาวยาวยานมาตั้งแต่พุ่นนอกจากน้ำสร้างแล้วแล้วยังจุดที่เพิ่นสร้างหันยังมียุใสอีกสิมสิมเนาะกับสร้างเนาะเดี๋ยวเขาจะให้อีพ่อเพิ่นพาไปบ่งสิมกับสร้างนะพ่อเนาะเดยนเดยไปเลย ตัวนี้ตัวนี้มันฉิมฉิมนี้ก็เป็นว่าคนจะก่อสร้างขึ้นมาเวลาเดียวเวลาอยู่ในยุคนั้นยุคนะพัฒนาหรือว่ายุคก่อสร้างพระธาตุนางลาววัดพระธาตุนางลาวนี้ยังได้ชื่อสาวยาวยานมาดินจี้ก็เป็นจี้อันเดียวเลยดินจี้นี่ต้องเตรีมพืชทางธาตุก็อันอซ้ายอันเดียวเลยเนาะอันเดียวเลยพออยู่พื้นที่เพื่นปู่มดนี่ เราคูดลงไปชาวเซนเนี่ยพันฟูมัดแผ่นวัดนี่ยดินที่ทั้งหมดคูดวงแม่รนี่ปลูกมัดเลยได้เนี่ยถ้าตะวันดินถมแล้วเนาะเพราะเนาะมันคูดมันหลายปีแล้วนี่ยใบหญ้าใบยังอันนี้ใบไม้ใบตองนี่พอมาถมมัดมันจะเรียว่าบุห็นนี่มันปลูกมันได้ผืนมันนี่ได้ โปรมาเตออาวิ่งจันต์แต่เจ้าหนุ่มแบ่งให้กับว่าแม่งให้นะลงมาในมือลงมาลลยฟ้าลลยปีเลยช้างตัวนี้เลยเช่นประสุนเลยก็เรียกว่าตายนั่งคำเพ่าะได้ว่าบรรจุเครื่องม,มิงเมืองอะไรอันนที่สำคัญหรือว่าง่าลงอยู่ในท่านนั้นปอท่านพอท่านก็มาช้างตัวนี้แหละเรียว่ยาหนุสิ่งของเสียลงมาแต่นกคนลงวิกจันต์กปรลงรางการทัน อสร้างตัวนี้สร้างมิ่งเมืองมาแต่ริกันสร้างอาเกมาโกตัวนี้นะคนเจลึกให้มันขึ้นตัวนั้นที่มันที่ได้ลงรับไปแล้วฮะอันนั้นท่านผู้ชมอ่าอันนี้ก็จะเป็นประวัติของพระธาตุหญานางลาวเนาะที่ทางพ่อเพิ่นได้เล่าให้ที่นะที่พ่อเพิ่นได้เล่าให้ทีมงานของพวกเราได้ฟังฮะเนาะก็ จะได้คบฮูเกี่ยวกับประวัติควาเป็นมาเนาะเพราะเนาะหัวเรื่องความสำคัญแล้วก็ที่ข้อคองประเพณีการทำบุญนเนาะเฮ็ดเพจบุญประจำปีของเพื่อนท่านแล้วก็จุดกำเนิดของโซนเผ่าภูไทยบอกว่าจะเป็นเสื้อสายที่ยังอยูย่ฝั่งลาวนะพน่อเนาะแล้วก็เสื้อสายอีกจำนวนหนึ่งที่ข้ามไปอยู่ฝั่งไทยนั่นแหละอยู่เรนอูอยู่เมืองเรงนูนครอ,อยู่ฝั่งไทยะเนาะจังไดก็ฝากท่านผู้ชม เข้ามาเบิงแล้วก็ให้กดไลค์กดติดตามให้กับทีมงานของพวกเราแน่เพื่อ,อะจะได้มีกำลังใจในการไปถ่ายเอาคลิปภาพบรรยากาศและก็ประวัติที่สำคัญสำคัญสถานที่ต่างๆอยู่ในประเทศลาวของพวกเราเนาะสำหรับคลิปนี้เบาเตมงคำพร้อมโดยทีมงานก็สิได้ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอจบเพียงสทนี้ก่อนขอขอบใจ ข้ใจได้พอเด้วยเขอบใจเจ้าใจหลายๆเด้ออะไรดีๆไม่แห้งเลย่อกอ่อานยุมันก่านยืนอยู่คู่บ้านคู่เมืองเป็นเท่าเป็นแก่ห่มพูโฮมไส้ให้ลูกให้เจ้านั่นนีไปตลอดได้พอเด้อ